อ่าสวัสดีครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมสวนเกษตรโรงเรียนการกุศลวัดบูรพา ตรงสระน้ำนี่ก็เลี้ยงปลาเลี้ยงปลาหลายประเภทด้วยกัน ก็มีคุณครูมาช่วยให้อาหารปลาเป็นประจำทุกวันทุกวัน มีปลาหลายประเภท เลี้ยงไว้ดูเลี้ยงไว้ดูไม่ค่อยได้เลี้ยงไว้กินเอาไว้ดูไว้ชื่นชม น้ำก็กำลังลดลงแต่ก่อนเมื่อเดือนก่อนโน้นนี่ล้นฝั่งเลยล่ะล้นฝั่ง คุณครูมาให้อาหารปลาทุกวันมีปลาอะไรบ้างคุณครูมีปลาอะไรบ้างครับเนี่ย
มีปลาสวายปลานิลปลาดุกครับ แล้วก็ปลาธรรมชาติที่ขึ้นมาจากทุ่งนานะครับ
อ่า ครับเป็นยังไงบ้างมันมันมัน มีพี่น้องมาแอบเอาบ้างหรือเปล่าครับเพราะไม่มีใครมาเฝ้า
ไม่มีครับ เพราะว่ามาให้อาหารตอนเย็นมาแอบแอบดูอยู่ครับ
ครับไม่ไม่มีเนาะไม่มีพี่น้องที่ไหนมา
ครับไม่มีครับ
แวะเยี่ยมเยียน
ครับ
ครับ
เพราะว่ามาตอนเย็นก็มาแอบดูทุกวันอยู่นะครับ
ครับ เลี้ยงดูก็รู้สึกรักมันหมดครับหรือยังไง
ครับ เลี้ยงก็รักครับ เป็นปลาที่ว่าเราให้อาหารแล้วก็มีความสุขไปในตัวนะครับ
อ่าสร้างความสุขด้วยการให้อาหารปลา
เป็นการให้นะครับ
ครับมีทั้งหมดกี่สระครับแถวๆนี้นะครับ
มีสองสระครับ อีกสระหนึ่งจะอยู่ฝั่งด้านนู้นนะครับ
อ๋อครับ
เป็นปลาชนิดเดียวกันนะครับ
ชนิดเดียวกันเยอะเหมือนกันใช่ใช่ไหมครับ
ครับเยอะเหมือนกันครับ
แล้วริมริมฝั่งตามตามสระมีอะไรครับเนี่ยเห็นเป็นมีต้นไม้ต้นอะไรเยอะแยะเลยนี่
จะมีกล้วยมีมะม่วงครับ แล้วก็มีมะพร้าวครับ มีหน่อไม้นะครับ
ครับ
อ่า มีเกือบครบเลยก็ว่าได้ครับ มีต้นลิ้นฟ้านะครับ
ครับ
มีต้นลิ้นฟ้านะ
ได้เอาไปกินบ้างหรือเปล่าครับพวกต้นไม้ใบหญ้าอะไรนี่
ก็เอาไป อยู่ครับ เอาไปให้ที่โรงอาหารโรงเรียนนะครับเป็นลิ้นฟ้าแล้วก็หน่อไม้นะครับ
ครับ ครับ ทางฝั่งนี้มีนาข้าวด้วยครับนี่เป็นนาข้าวของไทยบ้านหรือว่านาข้าวของโรงเรียนครับนี่
อ๋อ เป็นนาข้าวของสวนเกษตรโรงเรียนการกุศลวัดบูรพาครับ
ครับครับเห็นมีร่องร่องรอยการเกี่ยวไปแล้วนี่ครับเป็นยังไงนี่ครับ
ก็เกี่ยวไปแล้วชุดแรกนะครับ ทีนี้เป็นชุดที่สองครับ
ครับเป็นมันมันเป็นเป็นยังไงถึงได้เกี่ยวก่อนครับ
ก็คือชุดแรกจะเป็นข้าวนาปังนะครับ
อ๋อเป็นเป็นเป็นข้าวระยะสั้น
เป็นข้าวระยะสั้นครับ จะเก็บเกี่ยวได้ก่อนนะครับ
อ่า ครับครับก็ดูก็สวยงามดีเหมือนกันนะครับข้าวนี่
ครับ แต่ชุดสองจะเป็นข้าวนาปีครับ
ข้าวนาปี
ครับ จะเก็บเกี่ยวภายในอาทิตย์นี้หรืออาทิตย์หน้านี่แหละครับ
ครับครับรู้รู้สึกว่าเหลืองแล้วนะครับเนาะ
ครับเหลืองแล้วครับ
เกี่ยวแล้วไปขายหรือไปทำอะไรครับนี่
เกี่ยวแล้วก็เอาไปไว้ที่เล้าในโรงเรียนครับ เก็บไว้ให้นักเรียนรับประทานอาหารต่อไปครับ
อ่า ครับครับเอาไปแปรรูปไปสีเป็นข้าวสาร
ครับ ไปแปรรูปครับ เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารอาหารกลางกลางวันครับ
ครับ ใครใครเกี่ยวครับจ้างเหรอครับหรือยังไง
อาจจะเป็นนักเรียนและก็คณะคุณครูนะครับที่มาช่วยกันลงแขกเกี่ยวข้าวนะครับ
อ่าช่วยเหลือกัน อ่าลงแขกเกี่ยวข้าว
ครับ
โอ้หาดูยากนะครับวิธีลงแขกนี่ ลงแขกเกี่ยวข้าวทุกวันนี้ไม่ค่อยมีนะต้องจ้างอย่างเดียว
ครับ
ต้องจ้างอย่างเดียว อันนี้ก็เป็นสวนเกษตร ของโรงเรียนการกุศลวัดบูรพานะมีทั้งสวนมีทั้ง ที่นาแปลงนานะให้ ลูกๆนักเรียนได้ ฝึกวิชาเกษตร นะ บูรณาการในการ ใช้ชีวิตเรียกว่า learning by doing เรียนด้วยการปฏิบัติจริง นะก็น่าชื่นชมนะครับ มาเดี๋ยววันเกี่ยวข้าวก็จะได้มาดูอีกครั้งหนึ่งว่า เขามีการลงแขกกันยังไงบ้างนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ